คดีผู้ต้องหาขโมยมะพร้าวให้ภรรยาที่ตั้งครรภ์สามเดือนและถูกเจ้าของเรียกค่าเสียหาย เจ้าของสวนยืนยันนะครับว่าผลไม้ในสวนนั้นถูกขโมยมาแล้วหลายครั้งและจำเป็นต้องแจ้งความครับ นางอารีวงศ์ตระกูลเจ้าของสวนมะพร้าวในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าสวนผลไม้นั้นถูกขโมยผลผลิตมาแล้วหลายครั้งทั้งสละมะพร้าวและหมากโดยเฉพาะหมากนั้นมีจำนวนมากถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมรวมมูลค่าหลายหมื่นบาท จึงมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดและพบว่านายนฤเบศเพชรชุมพลและผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนที่อยู่ระหว่างหลบหนีได้ก่อเหตุลักขโมยผลไม้ของสวนของตัวเองจึงได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดี ภายหลังการสอบประวัตินายนฤเบศตำรวจเปิดเผยนะครับว่าผู้ต้องหาคนนี้มีประวัติคดีอาญาทั้งลักทรัพย์และยาเสพติดจึงเตรียมยื่นคำร้องขออำนาจฝากขังต่อศาลจังหวัดทุ่งสง คดีนี้ผู้ต้องหาถูกจับพร้อมกับของกลางเป็นมะพร้าวสามลูกนะครับโดยอ้างว่าต้องการนำไปให้ภรรยาที่ตั้งครรภ์อายุสามเดือนรับประทานและไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหาย ห้าหมื่น บาทจึงยอมติดคุกจนถูกมีการพูดถึงทางสื่อสังคมออนไลน์ครับ